แล้วนี่แม็กกลับมาเยี่ยมเก่งเหรอ
อืมใช่
น้ำเย็นเย็นชื่นใจมาแล้วจ้า
นี่อะไรกัน พวกฉันมาเยี่ยมกันตั้งไกล เอาน้ำมาเสิร์ฟแก้วเดียวเนี่ยนะ โอ้ยน้ำเย็นจะอาบยังไงเนี่ย
ก็บ้านเก่งมันไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะทำไงได้ล่ะ นี่แกอยู่บ้านนอกแบบนี้เนี่ย แกทำมาหากินอะไรวะ
ปลูกผักทำสวนตามมีตามเกิดนะ
แล้วเมื่อไหร่ชีวิตแกจะเจริญไว้เก่งทำไมไม่ไปทำงานที่กรุงเทพ ฉันไล่ออก โอ๊ย ผมขอโทษนะครับเจ้านายคือ
ฉันขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ ฉันขอโทษค่ะ
โอ้มันร้อนอย่างนี้เนี่ย ผู้การ
เอ้าแม็ก
ผู้การไปทำอะไรบนนั้นน่ะ แล้ว นี่เก่งไปไหนอ่ะ
เก่งไม่อยู่หรอกแม็ก คือเก่งเขาไปทำสวนนะแม็ก เขาไม่อยู่หรอก แล้วนี่แม็กกลับมาเยี่ยมเก่งเหรอ
อืมใช่ เออดิ แต่จะว่าไปเนี่ยไม่ได้เจอผู้การตั้งนานเลยนะ สวยขึ้นนะเนี่ย
ก็สวยเหมือนเดิมมาแหละ <laughs> นี่ถ้าเก่งรู้ว่าเพื่อนสนิทแบบแม็กกลับมาเยี่ยมนะ เก่งดีใจมากแน่ๆเลยอะ
นี่แม็ก แฟนฉันมีเพื่อนยาจก บ้านนอกขนาดนี้เลยเหรอ บ้านก็เก่า แถมอยู่ติดป่าอีก อีน่ารังเกียจ
อุ้ย ขอโทษทีนะ ฉันชวนคุยเพลินไปเลยอะแม็กกับแฟนเนี่ยคงจะมาเหนื่อยๆใช่ไหมไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินก่อนนะ ไปพักผ่อนก่อน ไป ฉันนั่งก่อนเลยเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ น้ำเย็นเย็นชื่นใจมาแล้วจ้า
นี่อะไรกัน พวกฉันมาเยี่ยมกันตั้งไกล เอาน้ำมาเสิร์ฟแก้วเดียวเนี่ยนะ
ขอโทษทีนะ คือปกติที่นี่ฉันก็ทำกันอย่างเงี้ย มีน้ำแก้วเดียวก็กินกันทุกคน แล้วชาวบ้านแถวนี้เขาก็ทำกันแบบนี้ คือฉันไม่รู้อะว่า มันต้องแยกน้ำคนละแก้วกัน
พวกบ้านนอก โง่จริงๆ
เอ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะผู้การนี่ขอบใจมากเลยนะเดี๋ยวน้ำขันเนี้ยเดี๋ยวฉันจะกินให้หมดขันเลย เย็นชื่นใจจริงๆเลย เออนี่ผู้การแล้วเก่งกลับมาตอนไหนเหรอ
ไอ้แม็ก เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย
ถึงจะบ้านนอกไปหน่อย แต่ก็หล่อดีเหมือนกันนะเนี่ย เก่งเพื่อนแม็กนี่ ถูกใจจริงๆ
ฉันก็มาเยี่ยมแกเนี่ยแหละ
นี่ แกไปอยู่กรุงเทพมาตั้งนานเป็นไงบ้างวะสบายดีไหม
สบายดีแล้วแก
ฉันสบายดีนี่แกทำตัวตามสบายเลยนะคิดซะว่าเป็นบ้านตัวเองแล้วกัน
กินน้ำหน่อย
โอ๊ยน้ำเย็นจะอาบยังไงเนี่ย
เอาหน่าปังปอน ก็บ้านเก่งมันไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะทำไงได้ล่ะ
เมื่อคืนยุงก็กัดคันไปหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษทีนะปังปอน งั้นเดี๋ยวคืนนี้ฉันเอายากันยุงไปให้นะ แล้วไอ้พวกน้ำอาบอะถ้าเธออยากอาบน้ำอุ่นอะก็ต้องน้ำเอาเพราะว่าฉันอะทำแบบนี้ประจำ
วิธีบ้านนอก เตียงก็แข็ง ผ้าก็คัน แอร์ก็ไม่มี อยู่กันไปได้ยังไงเนี่ย
ฉันกับเก่งอะชอบชีวิตสบายๆแบบนี้แหละก็เลยไม่ค่อยมีพวกเครื่องอำนวยความสะดวกเท่าไหร่แล้วเราชอบธรรมชาติแบบนี้ด้วยก็เลยไม่มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะปังปอนขอโทษทีนะที่ทำให้ลำบากอะ
ทำเป็นอ้าง ไม่มีปัญญาซื้อเลยสิ อ้างอยู่ได้
โทษทีนะผู้การ
ปังปอนลองกินส้มตำตำแซ่บมากขอบอกฉันตำเองกับมือเลยนะ
อืม ฉันเหมือนกลิ่นปลาร้าไม่เอาอะ
เอ้ยเก่ง แล้วนี่แกอยู่บ้านนอกแบบนี้เนี่ย แกทำอาหารกินอะไรวะ โรงงานก็ไม่มี
ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตหรอก ปลูกผักทำสวนตามมีตามเกิดนะ
แล้วเมื่อไหร่ชีวิตแกจะเจริญไว้เก่งทำไมไม่ไปทำงานที่กรุงเทพ แกดูอย่างฉันดิ ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจผลไม้ส่งออกนำเข้าจากต่างประเทศเลยนะเว้ยนี่ยังไม่หมดนะยังเป็นเจ้าของตลาดอีก นี่แค่เก็บค่าที่อย่างเดียวเนี่ยก็สบายแล้ว
ใช่ จะได้มีรถหรูๆ บ้านหรูๆ แบบพวกฉันไง
ฉันไม่ชอบชีวิตแบบนั้นหรอก มันวุ่นวายอ่ะ มีเรื่องต้องจัดการเยอะแยะ คนรวยอ่ะ มีเรื่องให้ปวดหัวเยอะแยะ ฉันว่าสู้อยู่แบบนี้ดีกว่า
โหยเก่ง ทำไมแกไม่หัดออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างเนี่ย สังคมไฮโซที่ฉันอยู่เนี่ยนะเว้ยมันดีมากเลยนะเว้ย ดีกว่าบ้านนอกแบบเนี้ยเยอะแยะเลย นี่ บ้านฉันที่กรุงเทพเนี่ยไม่เคยปิดแอร์เลย อยู่เย็นสบายตลอด
คือว่าบ้านฉันอะนะใหญ่โตแล้วก็เปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ให้น้องหมาให้น้องแมวอะเห็นไหมล่ะว่าชีวิตคนรวยอะมันดีจริงๆ
ขอบใจมากเลยนะที่แนะนำแต่ว่าฉันกับเก่งก็อยู่แบบนี้แหละสบายใจดี
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าพวกแกเนี่ยได้สัมผัสคำว่าร่ำรวยเป็นเศรษฐีแบบฉันนะ พวกแกเนี่ยจะไม่ลืมความสุขแบบนั้นไปเลยเว้ย แล้วก็จะไม่อยากกลับมากระจอกแบบนี้อีก เชื่อฉันดิ